อีกครั้งครับเรามาโฟกัสกับเกมการพัตในช่วง on the green นะครับ ครั้งนี้จะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ทุกคนเสียแต้มมากที่สุดก็คือการควบคุมระยะในการพัต เพราะว่าถ้าเกิดควบคุมระยะไม่ดี โฟกัสไม่ดี โอกาสสามพัตโอกาสเสียแต้มมันแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว on ไกลแบบนี้ครับไม่ได้ง่ายเสมอไป เพราะฉะนั้นแล้วพัตแรกเป็นอะไรที่สำคัญมาก ลงไปเลยนั่นคือสิ่งที่ทุกคนต้องการที่สุด แต่ถ้าไม่ลงพลาดยังไงให้สามารถทำแต้มได้หรือว่าเสียแต้มได้น้อยที่สุดนะครับ เกมวันนี้มันจะมี pressure ค่อนข้างเยอะ เราจะโฟกัสไปที่การให้น้ำหนักหรือว่า pace ของการเข้า Impact ของลูกของหน้าพัตเตอร์อย่างเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วเราจะจินตนาการครับว่าในช่วงหนึ่งพัตเตอร์ของคุณอย่างเช่นพัตเตอร์ที่ผมถืออยู่ในมือเนี่ยสามสิบสี่ นิ้ว ยาว สามสิบสี่ นิ้วเป็นไซส์มาตรฐานขนาดมาตรฐานมากๆ วัดมาหน้าหลุม สามสิบสี่ นิ้วหรือพัตเตอร์หนึ่งวัดไปหลังหลุมอีกหนึ่งพัตเตอร์หนึ่งหมายความว่าถ้าเกิดคุณสั้นหน้าหลุมเนี่ยคะแนนที่คุณจะได้ศูนย์นะแปลว่ามันคือโซนปลอดภัยที่ยังโอเครับได้ไม่เสียหายเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดคุณสั้นมากกว่าหนึ่งพัตเตอร์หมายถึงว่าจากหลุมถึงปลายพัตเตอร์หนึ่งพัตเตอร์แล้วถ้าเกิดคุณสั้นมากกว่าคือพัตสั้นจัดๆเลยอันเนี้ยคุณมีแต้มติดลบ เหมือนกันเลยถ้าเกิดคุณพัตถึงหลุมแน่นอนเป็นสิ่งที่ดีกว่าพัตไม่ถึงอยู่แล้วถ้าเกิดคุณพัตเลยหลุมไปแค่หนึ่งพัตเตอร์สองคะแนนนะครับถ้าเกิดคุณพัตเลยหลุมไปมากกว่าหนึ่งพัตเตอร์ติดลบอีกแล้ว แต่ทั้งนี้นั้นให้รางวัลครับ reward ก็คือถ้าเกิดคุณพัตลงหลุมได้ถึงห้าแต้มเพราะฉะนั้นลองดูครับว่าในสี่ลูกอย่างนี้ต่อหนึ่งลายเนี่ยคุณจะได้สักกี่แต้มหรือคุณจะแต้มติดลบแต้มติดลบในที่นี้ไม่ใช่เรื่องดีนะไม่ใช่ under นะมันคือแต้มที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นเราต้องโฟกัสการพัตที่ดีขึ้นเราจะได้กี่แต้มจากสี่ลูกนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับสั้นหนึ่งพัตเตอร์ไม่มีแต้มไม่เสียแต่มากกว่านั้นเสียหนึ่งเลยหนึ่งพัตเตอร์ได้สองแต้มเลยมากหนึ่งพัตเตอร์เสียอีกหนึ่งแต้มลงได้ห้าแต้มลองดูครับอันนี้น่าจะหนึ่งพัตเตอร์ได้แต่ยังสั้นอยู่อย่างเงี้ยจะไม่มีแต้มถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดเราพัตเลยไปในระยะที่ไม่เกินมากนักเลยไหมยังไม่เลยยังศูนย์แต้มอยู่อ่ะนี่พอดีหลุมแต่ก็ไม่ลงเพราะฉะนั้นก็ยังไม่มีแต้มนะครับแต่ถ้าเกิดคุณพัตเลยผมจะลองพัตให้เลยไปจริงๆอย่างเงี้ยเลยเกินหนึ่งพัตเตอร์อย่างเงี้ยคือคุณติดลบเลยนะหรือว่าเกิดสั้นมากกว่าหนึ่งพัตเตอร์คุณก็ติดลบเหมือนกันแต่ให้ดีก็คือคุณสามารถ sink putt ได้หรือว่าเลยหลุมไปที่ยังได้แต้มหมายถึงว่าเลยไปอยู่ระยะหนึ่งพัตเตอร์อย่างเงี้ยคุณยังได้ลูกสองแต้มสองแต้มสองแต้มเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการที่สุดคือการพัตได้ถึงหลุมเพราะไม่ถึงหลุมมันมีสิทธิ์ลงอยู่แล้วนะครับแต่พัตให้เลยหลุมในลักษณะที่ยังเก็บได้หนึ่งพัตเตอร์ก็ยังโอเคเพราะฉะนั้นลองเล่นดูนะครับฝึก pace คุณให้ดีคุณจะเสียช็อตได้น้อยที่สุดจากการทำสามพัตนั่นเองฮะ